สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวครับวาย ชุดหล่อของเรา ดูนะคะ กำลังนอนเอกเขนกค่ะน้องเอกเขนก วันนี้บุญมีมาเล่าข่าวอะไรลูก วันนี้มีข่าวอะไรมาเล่ากับพ่อพ่อแม่ FC ฟังบ้าง มีไหม มีไหมลูก มีครับแม่ครับ วันนี้บุญมีจะมาเล่าข่าววันนี้คุณหมอจะมาเยี่ยมบ้านเราครับแม่ครับ แล้วคุณหมอมาเยี่ยมบ้านทำไม ฮะคุณหมอมาเยี่ยมบ้านทำไมลูก วันนี้คุณหมอจะมาฉีดวัคซีนให้กับน้องๆ8ชีวิตครับ คุณหมอจะมาเยี่ยมบ้านเรามาฉีดวัคซีนให้กับน้องๆครับ วันนี้แม่กิ่งมีนัดคุณหมอนะคะมีนัดคุณหมอให้คุณหมอมาฉีดวัคซีนให้กับน้องๆเนาะ มาฉีดวัคซีนให้กับน้องๆแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะคะที่ได้ ช่วยเหลือสมทบทุนเข้ามากันให้ทำให้แม่กิ่ง มีกำลังพอที่จะให้ลูกๆได้ฉีดวัคซีนค่ะ ถ้าไม่มีทุกท่านคอยเมตตาแม่กิ่งก็คงจะไม่มีกำลังที่จะให้พวกเขาได้ฉีดวัคซีนแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้แม่กิ่งก็นัดให้คุณหมอมาฉีดที่บ้านเลยค่ะ มาฉีดพวกเขาที่บ้านเลยเนาะ เพราะว่ามันหลายตัวไปโรงพยาบาลก็ลำบากค่ะ ก็โชคดีที่คุณหมอมาฉีดให้ที่บ้าน ก็ไม่ต้องขนย้ายกันลูกๆก็ไม่ต้องตื่นเต้นตกใจกันด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ดูบุญมีของเรา มือของเขาพยายามที่จะคว้านะคะที่จะคว้า มือหน้าตอนนี้ก็เริ่มใช้งานได้แล้วนะคะ มือหน้าเริ่มใช้งานได้ละ อ่ะกิ้งมากิ้งมา ลูกเดินเลยดีไหม ฮะ ลูกเดินเลยดีไหมลูก ดูนะคะ เช้ามาสดชื่นค่ะเขาเช้ามาจะสดชื่นผ่องใสเนาะ สดชื่นผ่องใส บุญมีก็เลยมาเป็นตัวแทนขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้เมตตาน้องๆมานะครับ เมตตาน้องๆบ้านเราครอบครัวตระกูลทอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้อง รบกวนพ่อพ่อแม่ FC ตลอดค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งเองก็ไม่มีรายได้อะไรนอกจากขายของให้กับพ่อพ่อแม่ FC หรือท่านใดรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราก็ยังสนับสนุนซื้อสินค้าของแม่กิ่งได้นะคะเพราะว่า สินค้าของเราก็ยังขายอยู่ค่ะมีขายตลอดนะคะ มีขายตลอดท่านใดสนใจสินค้าแบบไหนก็ทักแม่กิ่งมาค่ะเดี๋ยวแม่กิ่งจะส่งให้ดูทางไลน์เนาะ ส่งให้ดูทางไลน์ เพราะว่าค่าใช้จ่ายลูกๆเองก็ยังต้องมีทุกวันค่ะ มีทุกวัน เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องซื้อยาของสายฟ้า วันนี้แม่กิ่งก็มีเมื่อวานนี้ไปแวะบอกคุณหมอก็มีบอกคุณหมอว่า ยาสายฟ้าก็เริ่มหมดก็ถ้า มีก็ให้เอามาด้วยค่ะ เพราะว่าสายฟ้าเองก็ต้องกินยาบุญมีเองก็ต้องกินยา แล้วค่าอาหารค่าทรายแมวของเราก็ยังต้องกินต้องใช้อยู่ค่ะ ค่าอาหารโชคดีที่ว่าแม่นาท่านเมตตา คอยเมตตาสนับสนุนมาถ้าไม่มีแม่นาคอยเมตตาสนับสนุนมาแม่กิ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญอีกหลายๆท่านที่ค่อยๆสมทบกันมาค่ะคนละเล็กละน้อยสมทบกันมาทำให้แม่กิ่งได้มี กำลังเงินที่จะไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆซื้อแบบ ขนมขบเคี้ยวนู่นนี่นั่นมาให้ลูกๆกินบ้างค่ะ รายจ่ายเรามีทุกวันค่ะรายจ่ายมีทุกวันเพราะบางอย่างแม่กิ่งซื้อก็แก๊กแม่กิ่งก็ไม่ได้มาบอกไม่ได้รายงานพ่อแม่ FC เนาะ รายจ่ายก็ไม่ไปไหนค่ะมีแต่กับซื้อมาก็มีแต่ให้พวกเขาเนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ ที่ได้เมตตาพวกเรามา อยากออกในบ้านอยากออกมาค่ะได้ยินเสียงแม่อยู่ห้องทำงานอยากออก เพราะว่ากลุ่ม VIP ของเราได้ออกทุกวันชักติดใจโดยเฉพาะสตูลค่ะ สตูลติดใจมากๆน้องๆออกมาเล่นด้วยพี่บุญมีก็หน้าตาแบบสดชื่นนะคะเขาก็จะแบบตื่นเต้นคอยดูน้อง คือ มีเพื่อนนะคะเหมือนกับเขาไม่อยู่โดดเดี่ยวเนาะ ใช่ไหมลูก บุญมีไม่อยู่โดดเดี่ยวครับ ยังไงก็พ่อแม่ทุกท่านก็ช่วยแม่กิ่งเลี้ยงพวกเขาด้วยนะคะ เรามาช่วยกันเลี้ยงเนาะเลี้ยงดูพวกเขากัน แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับแม่กิ่ง ดู YouTube ให้แม่กิ่ง ยังไงก็ฝากดูโฆษณาหน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และดูโฆษณาให้กับพวกเราด้วยค่ะ เพราะว่าเดือนที่แล้วเราก็ไม่ได้เงินเดือนจาก YouTube เลยเพราะว่าเราได้ไม่ถึง100 เหรียญเนาะ ถ้าได้ไม่ถึง100 เหรียญเขาก็จะไม่โอนให้ค่ะ ก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะบางเดือนก็ได้บางเดือนก็ไม่ได้ ได้ทีก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรค่ะ 4,000 กว่าบาทประมาณเนี้ยค่ะ จะโชว์ไหมพลังเนี่ยพ่อพ่อแม่ FC รออยู่ลูกฮะ ฮะบุญมีจะโชว์ไหมลูก อู้ชุดหล่อเนี่ยชุดหล่อเนี่ยหล่อขึ้นทุกวันนะคะหล่อขึ้นทุกวัน ตัวก็เริ่มแน่นแล้วนะคะตัวเริ่มแน่นละสำหรับบุญมีเนาะ งั้นคลิปนี้บุญมีรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยรอดูคลิปต่อไปนะครับว่าคุณหมอมาฉีดวัคซีนให้กับน้องๆแล้วจะเป็นยังไงน้องๆจะกลัวกันไหม รอดูคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ดูบุญมีคนเดียวไปก่อนนะครับ รายงานตัวก็หันหน้ามาสิลูกฮะ รายงานตัวก็หันหน้ามาสิ ยังครับแม่ครับยังไม่จบครับ อย่าเพิ่งจบนะครับเดี๋ยวขอต่ออีกหน่อยครับดูความหล่อๆของบุญมีต่อเลยครับ ดูให้จบเลยนะครับ